เจ็ดสิบห้า สัญญาขันธ์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน การจำกิริยาที่จำ ความจำในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่าสัญญาขันธ์มีในสมัยนั้น สังขารขันธ์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน ผัสสะเจตนา วิตก วิจาร ปิติ เอกัคคตาแห่งจิต สตินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ ชีวิตินทรีย์ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ สัทธาพละ วิริยพละ สติพละ สมาธิพละ ปัญญาพละ หิริพละ โอตตัปปะพละ อโลภะ อโทสะ อโมหะ อนัพพิชา อัพยาปาทะ สัมมาทิฏฐิ หิริ โอตตัปปะ กายปัสสัทธิ จิตตปัสสัทธิ กายละหุตา จิตตละหุตา กายมุทุตา จิตตมุทุตา กายกัมมัญญตา จิตตกัมมัญญตา กายปาคุญญตา จิตตปาคุญญตา กายุชุกตา จิตตุชุกตา สติสัมปชัญญะ สมถะวิปัสสนา ปคาหะ อวิเขปะ ก็หรืออรูปธรรมแม้อื่นใดที่อิงอาศัยเกิดขึ้น เว้นเวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ วิญญาณขันธ์ มีอยู่ในสมัยนั้น นี้ชื่อว่าสังขารขันธ์มีในสมัยนั้น